สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งชุด ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกนะครับณจุดที่เราติดตั้งเครื่องเครื่องนี้เนี่ยคือลูกค้าเก่าของเราเพิ่นใส่เครื่องห้องมาแล้วสองสามเครื่องนะครับบ่ว่าจะเป็นโรงสีน้อยครับเป็นเครื่องบด แล้วก็ตัวนี้ เพิ่นสั่งมาเพิ่มเติมใส่นะครับก็คือชุดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกนะครับ กำลังเทสเครื่องกำลังเดินเครื่องครับ กำลังเอาข้าวเปลือกมาล่อง
ของแท้เลย
ของแท้ของแท้ <laughs> นี่ของแท้ กำลังทดลองเป่าทำความสะอาดนะครับ ข้าวที่เขาเป่า ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นี่เขาจะนำไปเป็นข้าวปลูกนะครับ นำไปเป็นข้าวปลูกหรือว่า
เนี่ยได้เลยของประดาบันนั้นไทยอยู่
ของจริงของจริง ตัวนี้ก็คือจะเป่าไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกหรือกับอีก step หนึ่งพี่น้องจะโยกล่างซับล่างนี่ให้มันทำความสะอาดอ่าข้าวเปลือกแล้วให้ส่งเขาไปหาโรงสีครับมันก็จะไหลมานี่นะครับ มันจะไหลมาล่างนี่นะครับ เวิบมานี่นี่คือ step หนึ่งนะครับเวลาสีเขากะ ปล่อยมันลงมานี่ก็ได้เขาจะได้เขาที่สะอาดเมื่อต้นทางมันดีปลายทางมันก็จะดีครับจะบ่มีเม็ดหญ้าไม่ยังปนมาก แล้วก็ในอีก step หนึ่งก็คือเพิ่นจะทำงานพร้อมกันสองหน้างานนะครับ ทำงานพร้อมกันสองหน้างานนั่นหมายความว่า จะเป่ารับจ้างเป่าทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ไปพร้อม ก็คือเทเขาใส่ใส่หลุมนี่แล้วก็เป่าทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์มาตรงเอา เม็ดเขาอยู่นี้นะครับมาตรงเอาเม็ดเขาอยู่นี้
เออเบิ่ง
นี่ตรงนี้คือตรงเนี่ย
เบิ่งต้นเทียบกันเนาะ
เบิ่งครับ ต้นทางแนวนี้ ปลายทางออกมากะ จังสี่นะครับตัวนี้คือเป่าทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ใน step หนึ่งทำงานผู้เดียวเฮ็ดงานไปพร้อมกันสองอย่าง รับจ้างเป่าทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ หรือฟังนี่ก็เดินเครื่องลงสี เอาเขาที่เส้นนี้คือเก่าแต่สีเขาไปนำ หรือว่าท่านกับขั้นแมนเอาเอาท่านกับพุ่นพร้อม บดไปพร้อม เนี่ยเทือเดียวไปเลย หรือว่า ในกรณีที่เขามันขี้ลายอีหลีเขามีเม็ดหญ้ามีหยังหลายอีหลีก็คือ ให้มัน ผ่านทำความสะอาด
อะไรจะจับเลยเนาะ
ชุดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นี่ไปก่อนค่อยส่งเขาไปหาโรงสีหน่อยนะครับโรงสีเป็นโรงสีหินเดียวครับ
ค่อยเรานั่งอยู่เนาะตอนโต๊ะกันนะ ขนาดยากมันยังหลายเนาะ
มือนี้ก็ยังคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ อันนั้นเลื่อมกระจก <laughs> เลื่อมกระจกครับสองตัวนี่ปกติอยู่นี่จะเป็นกระจกเขาจะแนมเห็นลูกกระเพาะแลนอยู่นี่นะครับ แต่ว่าลืมเดี๋ยวจะส่งเขามาให้หน้าเพิ่นคือเก่านะครับเพราะว่าที่อยู่ที่ยังเข้ากับเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำเขาจะเลยเดี๋ยวเขาส่งมาให้นะครับ เครื่องบดก็มีโรงสีหนึ่งลูกหินสามระบบ เป็นโรงสีน้อยหินเดียว เดี๋ยวเบิ่งทั้งมีครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขารีดพวกเม็ดหญ้าตัวโครงสร้างตัวชุดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ตัวนี้เนี่ย ตัวโครงสร้างตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวเตี้ยปกติแล้วโดยมาตรฐานแล้วมันจะสูงกว่านี้นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเตี้ยเพราะว่า ออกแบบมาเตี้ยเพราะว่าตัวโรงเรือนเพิ่นมันต่ำนะครับมันต่ำแล้วเขาก็หูหนางานอยู่แล้วว่าเขาต้องเฮ็ดเสามาเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเคยมาติดตั้งเครื่องลงสีอยู่แล้วเขาหูหนางานว่ามันเป็น โรงเรือนต่ำเขาก็เลยต้องออกแบบมาให้มันให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้เครื่องมันต่ำเพื่อ ให้มันเข้าไปในตัวโรงเรือนได้นะครับ ครับ อันนี้ห้ามนะครับเด้อ แกบดครับแกบดแกบดอันนี้เป็นแกบดนะครับ แกบด อ่านี่ครับแกบด บดแกบออกมากอะจะผสม กับห้ามลงสี ขายมือละร้อยมือละพันครับไล่ได้สบายนะครับหน้าเราบอกว่ามือละร้อยอ่ามือละพัน บ่ขาดนะครับ ชุดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นี่สามารถต่อเติมเขากับเครื่องลงสีได้ทุกรุ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นลงสีหน่อยลงสีใหญ่ ต่อเติมเข้าไปได้เบิดนะครับอัตราการ ประสิทธิภาพการทำงานของมันกับประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์เฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์สะอาดขึ้น เอาในหญ้าออกเอารีบออกพวกฟางพวกหยังเอาออกนะครับกะ ตามที่ผมบอกทุกๆคลิปนะครับ ต้นทางมันดีปลายทางมันก็ดีนะครับ นี่ครับ ในตัวของชุดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นี่ประกอบไปด้วยเสากระเพาะสองต้น ตะแกรงร่น ตู้ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์แล้วก็มอเตอร์นี่เป็นมอเตอร์สองแรงมาครับมอเตอร์นี่เป็นฮิตาชินะครับ ตัวนี้เขาที่ยังบ่ผ่านการทำความสะอาด อ่ะเปรียบเทียบ คือสิหอบเฟื่องใส่เลยเนาะอัน
โอ้เดี๋ยว
เฟื่องหลายก็รออีหลีกระดอกกระเดีย
ถ้ามีเม็ดหญ้าชื่อใครอยู่ว่าที่กระดูก มันก็เม็ดหญ้ามันสิไหลลงเร็วอยู่ เออ อันนี้เป็นที่
ตัวนี้เป็นเฟื่องแมนครับ
มันเป็นเม็ดหญ้าเลยปล่อยมันสิไหลลงง่ายบ่ได้แน่ดอก
กับฝากพี่น้องไว้น้ำนะครับสำหรับวิไลการช่างนะครับพี่น้อง ท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องสีเขา หรือว่าจะเป็น เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกเครื่องบดชุดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ก็เข้ามาติดต่อสอบถามเขาได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ตามไล่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ผมและทีมงานไล่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เอาไว้พอกันพบหน้าคลิปหน้าขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ